สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ใครที่จะฝึกโยคะตามปูนะคะ ปูบอกเลยค่ะว่าไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งเริ่มฝึกไม่ต้องท้อเลยนะคะ ปูเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากเรานั่งนะคะ ปลายเท้าทั้งสองข้างเราไม่ต้องซ้อนทับกันนะคะ พยายามให้เข่าติดพื้นค่ะ นั่งยืดอกยืดหลังไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะ เราวาดแขนทั้งสองข้างขึ้น และประสานมือกันไว้พลิกฝ่ามือขึ้นนะคะ พยายามเหยียดแขนให้สูงสูงยืดอกยืดหลังไว้นะคะ หายใจออกค่ะ เราดึงศอกขวา มาไว้ข้างลำตัว ศอกซ้ายอยู่หลังศีรษะนะคะ หายใจเข้าค่ะ เหยียดแขนขึ้นสูง ยืดอกยืดหลังนะคะ หายใจออกสลับข้างนะคะ ดึงศอกซ้ายแนบข้างลำตัว ศอกขวาอยู่หลังศีรษะค่ะ ขวาซ้ายนับหนึ่งนะคะ ทำอย่างน้อยห้ารอบค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ทำตามนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ปูเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ เหยียดแขนให้สูงๆนะคะ หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครบแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาค้างท่าค่ะ หายใจเข้า หายใจออก อยู่ในท่านี้สามลมหายใจนะคะ หายใจเข้าออกทางจมูกค่ะ สาม เข้า ออก สอง หายใจเข้า หายใจออก หนึ่ง จากนั้นหายใจเข้า เหยียดแขนขึ้นค่ะ สลับข้างนะคะ หายใจออก ค้างท่าสามลมหายใจค่ะ สาม เข้า ออก สอง หายใจเข้า หายใจออก หนึ่ง จากนั้นนะคะหายใจเข้าเหยียดแขนขึ้นสูงยืดอกยืดหลัง หายใจออกคลายแขนลงช้าๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทำได้ใช่ไหม ก็ถ้าสมมติจะให้ปูไลฟ์สดช่วงออกกำลังกายเนี่ยแล้วให้ปูเข้าไปดูว่าใครพูดคุยกับปูบ้างเนี่ยปูมองไม่เห็นเลยนะคะเพราะว่าปูกับกล้องอยู่ไกลกัน เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากจะคุยกับปูนะคะปูก็จะไลฟ์เวลา ออกไปเที่ยวข้างนอกดีกว่าบางทีเราอาจจะ นั่งตามสถานที่ต่างๆแล้วค่อยไลฟ์เนาะปูจะได้ตอบทุกคนได้แต่ใครจะมีเวลา มาคุยกับปูตอนกลางวันเนาะเพราะส่วนมากคนก็จะว่างกันตอนดึกๆเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวจะหาเวลาไลฟ์ก็แล้วกันนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากคุยกับปูนะคะโอเคค่ะท่าต่อไปเลยค่ะเราประสานมือกันไว้ค่ะหายใจเข้าค่ะเราค่อยๆวาดแขนขึ้น สำหรับคนที่เริ่มฝึกแขนอาจจะงอแล้วก็ยกได้แค่นี้ก็ไม่สามารถไปต่อได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ค้างท่าไว้แค่นี้สำหรับใครที่สามารถเหยียดแขนสูงได้ แขนตรงนะคะอยู่ข้างใบหูได้เราก็ค้างท่าไว้แค่นี้สำหรับใครที่ไปต่อได้นะคะก็พยายามผลักแขน ไปหลังศีรษะนะคะแล้วค้างท่าค่ะ สามลมหายใจนะคะ สาม พยายามยืดอกยืดหลังแล้วผลักแขนไปทางด้านหลังเยอะๆนะคะ สอง หนึ่งค่ะจากนั้นเราค่อยๆคลายแขนลง ช้าๆค่ะ ทำอีกสองรอบนะคะประสานมือกันไว้ค่ะหายใจเข้า ค่อยๆวาดแขนขึ้นไป พยายามนะคะผลักแขนไปหลังศีรษะถ้าใครทำได้นะคะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะค้างท่าสามลมหายใจ จากนั้นค่อยๆคลายแขนลงช้าๆค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้า เราอยู่กับลมหายใจเข้าออกของตัวเองนะคะหายใจเข้าออกสามลมหายใจ จากนั้นค่อยๆคลายแขนลงช้าๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เหงื่อมาหรือยัง ถ้ายังเราไปต่อกันเลยนะคะ คราวนี้เราวาดแขนมาทางด้านหน้าค่ะ และเราตั้งศอกขึ้น เอาศอกซ้ายวางใต้ศอกขวา และเอามือซ้ายมาจับข้อมือขวา แบบนี้นะคะ สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเราค่อยๆเหยียดแขนขึ้นสูง และค้างท่าไว้สามลมหายใจนะคะ สาม สอง หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราค่อยๆคลายท่า สลับแขนนะคะ เราเอาศอกขวาวางใต้ศอกซ้าย มือขวามาจับข้อมือซ้าย สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกแขนทั้งสองข้างขึ้นสูง แล้วค้างท่าไว้สามลมหายใจนะคะ สาม สอง หนึ่งค่ะ จากนั้นเราค่อยๆคลายท่านะคะ คลายแขนออกมา ก็ทำซ้ำนะคะ สามรอบ อ่ะ เรามาเริ่มรอบที่สองกันเลยค่ะ เอาศอกซ้ายวางใต้ศอกขวา มือซ้ายจับข้อมือขวา สูดลมหายใจเข้า หายใจออกยกแขนทั้งสองข้างขึ้นสูง ค้างท่าสามลมหายใจนะคะ สาม สอง หนึ่งค่ะ จากนั้นเราคลายแขนนะคะ คราวนี้ศอกขวาวางใต้ศอกซ้าย มือขวาจับข้อมือซ้าย สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกแขนขึ้นสูง ค้างท่าสามลมหายใจนะคะ สาม พยายามหายใจเข้าออกให้ลึกให้ยาวค่ะ สอง หนึ่งค่ะ จากนั้นค่อยๆคลายแขน ลงมานะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ศอกซ้ายวางใต้ศอกขวา มือซ้ายจับข้อมือขวา สูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกแขนขึ้นสูง หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆสามลมหายใจนะคะ สาม สอง หนึ่งค่ะ จากนั้น เราสลับข้างนะคะศอกขวาวางใต้ศอกซ้ายมือขวาจับข้อมือซ้ายสูดลมหายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกแขนขึ้นสูงค้างท่าสามลมหายใจค่ะ สาม สอง หนึ่งค่ะ จากนั้นค่อยๆคลายแขนลงนะคะช้าๆค่ะ โอเคนะคะสามท่าแล้วยังไงแล้วเพื่อนๆลองไปฝึกกันดูนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะค่อยๆฝึกทีละนิดค่ะยืดทีละนิดรับรองร่างกายแข็งแรงแน่นอนค่ะ เดี๋ยวปูจะลองขยับเข้ามาใกล้กล้องนะคะถ้าจะให้ปูไลฟ์สดเนี่ยอยู่ในระดับเนี้ยปูมองเห็นแต่ถ้าไปอยู่ในระดับที่ว่าตรงเสื่อโยคะเมื่อกี้ปูจะไม่สามารถมองมองได้ในกรณีที่สมมุติว่าจะให้ปูไลฟ์สดนะคะแล้วก็ปูก็อายุห้าสิบเอ็ดแล้วเนอะสายตาก็ยาวมองไม่เห็นหรอกค่ะ ยังไงเราก็ต้องมาในระดับนี้แล้วก็จะต้องมีตัวช่วยด้วย เช่นแว่น แบบนี้เลยถึงจะให้ปุ๊กคุยได้นะคะ